หยุดแล้ว เงียบครับเงียบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ส่งผู้หญิงมาให้ข้า
ผมเนี่ย
มีคนเดียวไง โอเค
ส่งผู้หญิงมาให้ข้า
ถามมาแกดูหรือยัง
ม้าอาจจะไม่ไหว แต่ข้างหลังมี10 ล้อพอขน
เฮ้ย เราต้องห่วง
อ๋อ ผู้หญิงเรา
เราถ้าเองอยากได้ยี่หวาแล้วก็
ถ้าเองอยากได้ยี่หวาแล้วก็
มาเจอกัน
มาเจอกัน
ไอ้โจรชักดาบมา
นี่ มีให้ยืมไหม
จะแบ่งให้กัน
อ๋อ
คุณสองคนไม่น่าทะเลาะกันเลย
น่ารักกันเป็นคนไทยครับมีน้ำใจ
อ๋อเหรอ
มีน้ำใจกัน
อ๋อแยกแยะออก
ใช่
ได้ถ้าเองอยากได้ยี่หวาแล้วก็
ได้ อยากถ้าอยากได้ยี่หวาแล้วก็
เจอกัน
เจอกัน
มา
เฮ้ย ดีแล้ว ผู้ชายดาบลูกมือ หักสโล ลูกแทงเฮ้ย ตัดเข้าโฆษณา
สตรอเบอรี่โอเล่เม็ดใหม่ ร้อนชื่นใจอร่อยใจจริง
เข้าเรื่องต่อ คู่ฟันกัน ไอ้โจรพลาดท่าดาบลูกมือ พระเอกลูกแทง ตัดเข้าโฆษณา
ปักกิ่งขนมปังก็ชอบจริงๆดูเจ้าลามาสิก็ยังชอบกินปักกิ่ง
พระเอกจ้วงแทงไปเฮ้ย คุณโจรตาย ทุกอย่าง จบ happy ending พี่หวานเดินเข้ามา ท่านชาย
ท่านชาย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่ปกป้องยี่หวา
ที่ปกป้องยี่หวา
ยี่หวามองตาท่านชาย แล้วก็ปล่อยริมฝีปากเพเยอพร้อมจะจูบท่านชาย ท่านชายโน้มตัวมา ใช่ love scene เรตติ้งกำลังมาเลย ค่อยๆเอาจมูกอันแหลมคม ประกบที่ฝีปากเธอ
โฆษณาไหมอ่ะ โฆษณา
ใช่
โฆษณาไหม
โฆษณา
ต้นตระกูลผมแต่บางวันพระสายยันวงตะวันดีหลบเดินทางเดินจากไปไหนจะเป็นต้องใช้จุดใต้จุดพบ
ปัจจุบันไม่เห็นจะไม่ดีเรื่องจุดใต้ที่ไทยมีใครพบ อาจนายขายหน้าโผเขาต้องหาต้องโหว่าผมโหบัดซบ
ยุคนี้มันต้องทันสมัยเครื่องปรุงทั่วไปใช้กับไฟตากบเขามีด้วยกระบอกไฟฉายคุณภาพบางไม้สุขสบายทั้งครบ ถ้ามันมีหลายอย่างวางกองพบกับกระบอกคนแพ้ตากบเหตุผลพร้อมหน้าฟังครับขอลองสดับในที่เคารพ คุณก็บอกแบบว่าตัวทำเป็นโลกจากคนไทยก็เป็นเพราะในเมืองสงนอกทำให้ต้องกบในเมืองไทยย้อยมือมือในเมืองไทยทำให้เมืองไทยดีขึ้นฉะนั้นผมชอบกินกบชอบเพลงร้องกบและชอบทำกบด้วยเดี๋ยวนี้ผมชอบทำกบด้วยออก ละครต่อไหม
โฆษณาเยอะขนาดนี้ พี่แบ่งค่าตัวให้ผมด้วยนะ
ไม่ได้เล่นอันนี้ซ้อม
อ๋อซ้อม
ซ้อมในปีหน้า
ทั้งหมดนี้คือซ้อมอยู่
ซ้อมในปีหน้า
สำหรับโชว์ปีหน้าอ๋อ
ใช่
ค่อยยังชั่ว
แต่มันยังไม่จบนะซีนต้องขับจบคือจมูกพระเอกต้อง อยู่ที่ปากเธอ
โอ้ ปีหน้าเราค่อยคิดกันใหม่ไหม
อ่ะขอบคุณพี่ก้องครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ะ น้องไรอันเห็นว่า มีคอนเสิร์ตของตัวเอง
27 ธันวาคมนี้ครับเป็น fan meet ครับผม
27 ธันวาคมนี้
27 ธันวาคมนี้ครับ
มีพี่ไหม
ไม่มี ตอบเร็วด้วย
ไม่คิดเลยไม่มี
ไม่มี
โอเคโอเคอ่ะอย่าลืมครับ แม่แม่พี่ ว่างๆไปดูกันนะครับผม 27 นะฮะ
ครับ 27 ธันวา
ขอบคุณน้องไรอันครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เราก็เข้าสู่บทเพลงกัน